วันนี้นะคะก็จะพามาชมบ้านนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ เป็นบ้านไม้สักแล้วก็พร้อมสวนเกษตรนะ โอ้โห บอกเลยว่าสวนเกษตรเนี่ยปลูกอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นนะคะส้มโอ
เนื้อที่มัน6 ไร่1 งาน69 ตารางวา
ใช่อ่ะใช่ใช่ อันนี้มีทางพิเศษนะ ทางเข้าบ้านเฉพาะเลย
อ๋อเป็นทางส่วนบุคคล
ใช่เลยทางส่วนบุคคล
อย่างเงี้ยอยู่อะไรนะหนองกบอะไรหนองกบนะ
ใช่ใช่อยู่ตำบลหนองกบค่ะ
อำเภอหนองแซง
แล้วก็อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี
นี่
อ่าฮะ
ราคา
รา
6 ล้าน
6,990,000 บาทค่ะ โอ้โห ราคาสุดพิเศษ
ต่อรองได้ไหมเนี่ย
อ๋อถ้าคนเอาจริงๆก็คุยกันได้ค่ะ โอ้ตอนนี้ก็อยู่กับต้นมะละกอเลยนะโอ้โห
มันมีกี่ต้นมันมีกี่ต้น
โอ้ยต้นมะละกอนี่ต้อง104ต้นโอ้โหตำส้มตำกันแบบว่า
โอ้โห ให้มาให้ครกแตกกันไปเลย
โอ้ให้หมดเลยนี่แหละ
กำลังดกเลยเนาะกำลังออกเลย
โอ้โห ตำส้มนี่คืออร่อยมาก คือไม่มีการใส่ยาอะไรทั้งสิ้นทำเกษตรอินทรีย์เลย เพราะเจ้าของบ้านเอาไว้กินเอง <laughs> ดูส้มโอส้มโออย่างดก และส้มโอเป็นส้มโอขาวน้ำผึ้งโอ้โห
โอ้โห
อร่อยมาก
แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่แก่เนาะ
หวานมันยังไม่แก่ มันยังไม่แก่รออีกนิดนึงโอ้ส้มโอแบบนี้ก็มี42ต้นเลยนะ
โอ้ยผลผลิตหมดทุกต้น
ใช่
มีแต่คนมาจองหมดแล้ว ไม่ต้องใครไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องขาย มีคนรอรับเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าให้ชิมกันไปหลายคนละ คนต้องการเยอะมากเลย
ดู
โอ้โห
น้ำแห้งไหมเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องกลัวแห้งเลย มีบ่อน้ำไว้นะ แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะ
บ่อบาดาล
บ่อบาดาลทำให้อีก แล้วยังเดินสายไว้เสร็จ โอ้โห ไม่ต้องกลัวเลย คือทำแบบ
คือง่ายๆ
ไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องมาตักรถเรือต้นนะ
ใช่ใช่ก็ทำทางไว้เรียบร้อยแล้ว
เปิดปั๊บไหลปุ๊ด
บ้านอันนี้เป็นบ้านคนงานอะเนาะเขาให้คนงานอยู่เป็นหลังเก่าแล้วแหละ อันนี้ไม่ได้คิดมูลค่าเลย
อ๋อ มันมีหลังใหญ่อยู่แล้ว
ก็คือ มีหลังใหญ่นี่ หลังใหญ่นี่สร้างก็3 ล้านกว่าแล้ว
อย่างเงี้ยเดินทางสะดวกสบายนี่อบต.หนองน้ำใสเนี่ยแต่มันอยู่ของอยุธยาเขานะหมาย2 กิโลพิพิธภัณฑ์บ้านไร่กาแฟ400 เมตรโรงพยาบาลหนองแซงก็3 กิโลใครอยากจะไปเที่ยวสวนสัตว์ไลออนอะไรวะเนี่ยแล้วก็ศรีอยุธยาแหมลืมบ้านเกิดตัวเอง8 กิโลใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อรวยนั่นแหละ
โอ้บ้านเนี่ย200ตารางวา
เนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้
แบบแปลนสร้างเป็นเน้นไม้สัก แล้วก็โครงสร้างโอ้โหดูสิแข็งแรงเป็นอย่างดี
ตอกเข็ม
ตอกเข็มลงเข็มมีแปลนบ้านครบหมด
ลงเข็มโอ้ ถึงว่าที่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนี่มีกี่ชั้นกี่ห้องกันละเนี่ย
อ่า โอ้พอดีไม่ได้กั้นห้องไว้เนาะข้างบนมีอยู่ห้องนอนนึง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นบันไดไม้สักอย่างดีเลย
ไว้จับยังว่าเนี่ยมันมีรอยก๊อบแล้วแก๊บเลยเนี่ยแน่นปึกเลย
อ่าฮะเน้นปึกเลยไม้โบราณหายากแล้วนะ
ได้จริง
แบบนี้ ตรงนี้ก็วางเป็นห้องพระไว้เนี่ยตรงนี้ก็โอ้โหพระพุทธรูปนะวางเป็นห้องพระไว้
เออ อ๋อตรงนี้โล่ง อืมจัดสวยๆเลย
หนึ่งห้องจะกั้นเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็ได้
เออ
เนาะแล้วก็มีระเบียงชมสวน
แล้วก็มีระเบียงเหรอ เออ
ระเบียงอย่างใหญ่เลย
บางทีเราไม่ได้ลงสวนแล้วก็ดูข้างบนก่อนเนาะเออ
ใช่
แล้วนี่ล่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องเนาะ
อืม
ทำเป็นห้องใหญ่เลยหนึ่งห้องตรงนี้เลย มีห้องน้ำในตัว
แต่ตรงนี้ไม่ได้ติดแอร์เนาะ
เนาะ ยังไม่ติดลมพัดเย็นเนี่ยก็มีระเบียงตรงนี้
เออ
ก็มีระเบียงชมออกไปฝั่งถนนได้เลยนะเห็นไหม
อ๋อ
ถนนอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ รถวิ่งอยู่นะ ก็เห็นเลย
5043
ใช่ค่ะแต่เราแบบว่าเข้ามาหน่อยฝุ่นอะไรก็จะไม่เข้ามาหาเราเนาะเพราะว่าเข้ามาลึกนิดนึงก็จะไม่มีฝุ่น
เออ ถ้ามันอยู่ใกล้ถนนมากมันก็จะไม่ดีเนาะ
ใช่ก็จะเสียงดังเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวนิดนึงบรรยากาศก็สบายๆอย่างนี้เลย
อันนี้ก็เป็นบ้าน เออบ้านสวนส่วนตัวว่างั้นเถอะ
ใช่6 ไร่1 งาน69 ตารางวา รวมทางเข้าเรียบร้อยละ
อ่า อยู่ที่หนองแซงสระบุรีเนาะ
ใช่อำเภอหนองแซงตำบลหนองกบ
อืม
จังหวัดสระบุรีราคา 6,990,000 บาทค่ะ
เอาทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วย
ใครสนใจนะก็ติดต่อสวยได้เลยนะคะที่
เออ
0654166495 เลย
อ่ะ
นะหรือว่าจะ 0648299145 ก็ได้นะคะ 2 เบอร์เลย
มีสองเบอร์ แต่ไม่ได้สองใจนะใจเดียว
ใจเดียว2 เบอร์ธุรกิจเยอะ
<laughs> เออ อ่ะไปเถอะบ๊ายบายวันนี้ยายไปแล้วไปดูสวนต่อ
จ้า